เยอะมากเลยพี่ โอ้ตรงนู้นก็มีนะ เยอะเลยอ่ะ มีอ๋อแสดงว่าพี่เขารับทำด้วยบราวนี่ โอเคเอาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสั่ง ขอรวมกับกาแฟทีเดียวเลยได้ไหมคะ
ต่างกาแฟใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะหมดละโอ้โห กินคำใหญ่เลยเหรอลูกโอ้โห กินก่อนเพื่อน <laughs> กินไปก่อนเพื่อนไปหาพ่อละกินน้ำปะกินน้ำกับพ่อ
มาพ่อเช็ดมือให้
แม่ว่าจะถ่ายแบบขนมปังในมือสักหน่อยไม่ทันละนางเอาเข้าปากไปหมด <laughs> โอ้โห เอ็งนี่มันฉายกินของจริงนะโม
มือมามือมาพ่อเช็ดมือให้
ดีเต็มปากเลย
ขอมือหน่อย
โอ้โหเต็มปาก โอ้โหเต็มปาก
มา
อ่ะกินน้ำกินน้ำ ผ่าป้า ป่าป้า กินน้ำลูก กินชิ้นที่สองแล้วค่ะชอบเลยค่ะขนมปังกินก่อนเพื่อนเลยค่ะอันนี้น่าจะไส้สับปะรดแต่อร่อยทุกไส้
ใช่เหรอ อันนั้นไส้อะไร
พ่ออยากชิมไหม
ไม่
<laughs>
ไม่
ไม่ ไหนหนูกินโชว์สิคะ ลุงเมียจ๋ากินเก่งๆกินทุกอย่างแหละกินทุกอย่าง
ในโมก็ขอเรากินหน่อย
อ่านไหนบอกไม่ นั่นเดี๋ยวมันแย่งเดี๋ยวมันหยิบให้
เธอ
อ่ะเขาหยิบให้แล้วเธอ
ขอบคุณค่ะ
ไหนเธอดูที่ลูกหยิบดิ
เยอะมาก
โอ้ลูกรักเธออะเนาะ
อิ่มละ อิ่มเลย
<laughs> ให้เยอะจัง <laughs> อ่ะ
อิ่มเลย โอ้โห
ย้ำ ไม่เธอเห็นเอาไหน เนี่ยจะเอาไหนอร่อยทุกอันแม่ชิมแล้ว confirm เออเอาหมูหยองไหมหรือเอาไหน เอาหมูหยองเนาะมีหมูหยองหลายอันปะ เหลือไว้ให้แม่สักอันนะ ปะ
อร่อย
อร่อยชอบไหมลูก
ชอบ
แม่ก็ชอบเหมือนกันร้านนี้อร่อยเดี๋ยววันหลังซื้อมาให้กินอีก นี่โอ้โหกินแป๊บเดียวหมดแล้วเหรออร่อยไหม
อร่อย
นี่มันเครื่องจักรสังหารปะเนี่ย กินแป๊บเดียวหมด แม่โคมไฟก่อนพ่อมึงขยันเอาออกมา
มีอันที่แม่ชอบด้วย
เออเหลือไว้ให้พี่ต่อกินด้วยนะ
ครับ
อร่อยไหมโม
มา